เฮ้ยมันจะแม็กทิมจริงเนี่ยหน้าทิมจริงเนี่ย
ลงออก
ไป
ไป
โอ้ย ต้องฟาดแรงซะด้วยสิ
ลงทางนี้เลย
ทางนั้นทางนั้นช้ากว่าทางนี้นะเพราะว่าลังเลร่องแม่งลึก
ไม่ลึกแล้ว
นี่
เอ้ยเรียบหมดแล้ว
เออว่ะ
เรียบหมดแล้วขึ้นก็ขึ้นได้ เพื่อ
ยอดเลย เอาเป็นผมน้ำม้วนไปแล้ว ตีกาม้วนหน้าไปแล้วเฮ้ยดอกอะไรวะสวยวะ
เร็วๆเข้าคนมาแล้ว โอ้โหคนละคน ขึ้นเลยเลยเลยทีเดียว คนไม่ไหวแล้ว
กดดันกันไหมเนี่ย คนวิ่งแซงเลยคิดดู
หน่อยนึง ออกไปเลย
โอ้ยมีอยู่คนนี้ยัง มีตายอะไร ตาย เฮ้ยก็ผัดใบอย่างนี้ตาย
หอบแฮก วันนี้ไม่ได้ปั่น เพราะว่า ประกอบรถเสร็จ drop out หัก อดปั่นเลย